สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พบกับซุปเปอร์แอ้วอีกเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ซุปเปอร์แอ้วพามาเฮ็ดเมนูแซ่บๆ กินต้มยำปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดแล้วเฮาก็ดังไฟก่อนพี่น้อง พอดังไฟแล้วๆ เฮาก็ไปค้างหม้อ ค้างหม้อแล้วเฮาใส่สมุนไพร เอาข่า ตะไคร้ลงไป แล้วก็ตำบักพริกลงไป พริกสดเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเฮาก็เอาคนอร์ต้มยำลงไปหน่อยหนึ่ง ผงนัวขาดบ่ได้ ผงปรุงรสก็ใส่ลงไปพี่น้อง ใบมะกรูดก็ใส่ลงไปจักสี่ห้าใบพี่น้อง แล้วก็ปรับน้ำเดือดแล้วก็เอาปลาไหลลงไปเลย แล้วก็ปิดฝาหม้อ ถ้าให้มันสุกส่ำนั้นพี่น้อง พอเปิดเบิ่ง โอ้ สุกแล้ว เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง ก็ใส่น้ำปลาเพิ่ม ใส่หยังเพิ่มตามใจชอบเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเฮาก็มาซิมน้ำเบิ่ง ป๊าด คัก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  นี่ล่ะต้มยำปลาไหล ต้มเปรตคนกินหลายแล้ว ตักขึ้นมาใส่ถ้วย เนี่ย ต้มเป็นตัวพี่น้อง คักบ่บัดนี้ ถังนี่ ตักน้ำใส่ มาซิมเบิ่งพี่น้อง มา มาแซ่บๆ กับซุปเปอร์แอ้วพี่น้อง มาต้มเปรตปลาไหล ซิมเบิ่งตอนบักใหญ่เลยพี่น้อง สุดท้ายบักสองซาวขาดบ่ได้คือเก่าพี่น้อง มา มา มาแซ่บๆ กับซุปเปอร์แอ้ว